เริ่ม
สวัสดีครับ เรามา unboxing เอ่อ Os ostry เค ซี ศูนย์ หก เอ นะครับ ไปซื้อที่ร้านมั่นคง ร้านมั่นคง ที่เอ่อเซ็นทรัลปิ่นเกล้า เรามา unboxing มาเปิดนะ ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ วิธีเปิดก็ เอ่อ ปุ๊บ เป็นหูฟัง in ear นะฮะ คือยัดเข้าไปในหู ที่ราคาใช้ได้ของจีนแดง ผมไปฟังมาหมดละ หลายยี่ห้อ Marshall Sennheiser เอ่อ Shure Sony นะครับ ฟังหมดทุกยี่ห้อแล้ว ชอบยี่ห้อนี้มากที่สุด เสียงเปิดโปร่งนะฮะ อันนี้ unboxing แกะกล่อง อึช อ่า นี่ก็อัพ แล้วก็อัพขึ้น ปุ๊บ นะครับ แล้วออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นอย่างนี้ เอ่อ ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้ นี่ลูกสาวถ่ายให้อยู่นะครับ โอเค ปุ๊บ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ครับ รุ่นอื่นแพงกว่านี้แต่ว่าฟังแล้วไม่ชอบฮะ เสียงมันไม่เปิด ไม่รู้ ออกยังไง อย่างนี้มั้งฮะ นะฮะ อ๋อ โอเค ได้ละ น้องมิ้นเป็นไง อ่ะ ได้แล้วนะครับ แล้วก็ โห มีเพียบเลย มี warranty card มีหู มีหู นะครับ โอเค ก็คงไม่มีอะไรฮะ ของ ostry ostry เค ซี ศูนย์ หก เอ นะฮะ อ่ะ ให้ดู หูเป็นอย่างนี้ หูเป็นอย่างนี้
ลายเท่มาก
อ่า หูเป็นอย่างนี้ อ่า เดี๋ยวก็ใส่กับ ใส่กับนี้มั้ง นะฮะ ใส่อย่างนี้มั้ง ผมว่า ใช่เปล่าก็ไม่รู้ ไม่รู้ครับ โอเค งั้นเอาแค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับ